ทำความเคารพปลัดเมือง ปลัดจังหวัดชลบุรีทั้งหมด ต้อง
รีบปิดประตูเลยปิดประตูรีบปิดประตูปิดประตู ปิดประตู
กับผม ว่าที่พันตำรวจตรีพิชิต จำม่วง สารวัตรป้องกันปราบปรามเมืองพัทยาได้นำข้าราชการ จุดบริการประชาชนเมืองพัทยา ย่อกำลังทั้งสิ้น50 นายมาเพื่อรับการตรวจเยี่ยมจากท่านบัดนี้พร้อมแล้วครับ แถวตามระเบียบปัก
หมุนหมุนพี่ค่ะ พออยู่ตรงนี้ค่ะด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ได้ค่ะ
ตรงกลางหน่อยไหมตรงกลางหน่อยตรงกลางได้
ขอบคุณนะคะ พร้อมไหมคะ
ได้
เชิญเลยค่ะ
รถเยอะ รถน้อย บ้านเสียงก็น้อยแล้วยังมา อ๋อเป็นจิตอาสามาช่วยนะโอเคแต่ว่าเป็น ในจุดบริการ เป็นหลัก ดูความ
ค่ะอยากให้ท่านพูดถึงการลงพื้นที่มาตรวจเยี่ยมจุดในวันนี้หน่อยอะค่ะ
ครับ ก็ในวันนี้นะครับก็เป็นการปฏิบัติ ตามนโยบายของทางรัฐบาลนะครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะครับซึ่งกำหนดให้เป็นช่วงของ เทศกาลสงกรานต์ขับขี่ปลอดภัยครับห่างไกลโควิดนะครับซึ่งในวันนี้ทางจังหวัดชลบุรีนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านภัครธร เทียนชัยเนี่ยได้มีการตั้งคณะทำงานนะครับขึ้นมาออกเป็น4ชุดนะครับซึ่งประกอบด้วยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ทั้ง4ท่านนะครับรวมทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะครับต่างๆนะครับของจังหวัด แล้วก็ ภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ออกตรวจเยี่ยมนะครับจุดตรวจจุดบริการของพี่น้อง ของเพื่อให้บริการพี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับบ้านนะครับหรือว่ามาท่องเที่ยวในช่วงนี้นะครับของเทศกาลสงกรานต์เพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับภายใต้มาตรการในการป้องกันโรคโควิดด้วยครับ
ค่ะหลังจากที่ได้ลงตรวจเยี่ยมจุดแล้วพบว่ามีความพร้อมแล้วก็มีเจ้าหน้าที่กำลังพร้อมมากแค่ไหนอะคะ
ครับในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับก็ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ของทาง ท้องที่ท้องถิ่นนะครับของทางอำเภอรวมทั้งพี่น้องจิตอาสาพระราชทานนะครับที่ได้มาร่วมในการให้บริการพี่น้องประชาชนตามจุดตรวจจุดบริการครอบคลุมทุกอำเภอทั้ง 11 อำเภอของจังหวัดชลบุรีด้วยครับ
ค่ะอยาก สุดท้ายนี้อยากให้ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะคะในช่วงนี้ในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนแล้วก็ป้องกันโรคจากโควิดอะค่ะ
ครับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับได้ช่วยกันดูแลนะครับไม่ประมาทในการขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนนะครับเมาไม่ขับนะครับเรื่องของการตรวจสอบสภาพรถนะครับในส่วนของการขับขี่นะครับก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังนะครับไม่ขับขี่ เร็วเกินตามที่กฎหมายกำหนดนะครับรวมทั้งภาย